ทุกคนเอ้ยกราบกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ครับครับผมก็จะมารีวิวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหันกล้องให้มันตรงก่อน ซองเอกสารนะครับ ที่มีงานผมตั้งแต่ป หนึ่งถึงป ห้าครับเฮ้ เฮ้ไม่ใช่นะครับมันเป็นซองหนังสือการ์ตูนผมแบบที่แบบผมสั่งมาจากกาซาด้าเนาะ เห็นหน้าปกก็จะรู้แล้วว่ามันคืออะไร อืม ให้ผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ นี่นะ นี่นะ ผมไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้นะโอ้ต้องใช้วะ อ่ะผมขออนุญาตใช้กรรไกรกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าแกะแบบนี้มันจะยาก อืม อืม ใช้แบบนี้เออโอ้โหมีปอกแปะด้วยว่ะ เดี๋ยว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  อ่ะ ปึ๊บอืม นี่ คุณปอกแปะก็หนาอยู่นะทุกคนนี่ครับโอ้โห โหหนาได้ทั้งหมดอีกอะปอกแปะทุกคน อ่าเป็นหนังสือการ์ตูนวันพีซครับเฮ้ไม่ใช่อีกแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นโปรสุดคุ้มมากสุดท้ายพี อืม ที่สั่งคือนี่ครับอุ้ยสวยไหมเนี่ย อุลตร้าแมนนะครับมันอุลตร้าแมนทำหนังสืออุลตร้าแมนเล่มที่เจ็ดมามันน่าจะเป็นอุลตร้าแมนใน Netflix ที่แบบ น่าจะแบบไม่ได้ทำ Netflix นะจะเป็นอุลตร้าแมนเฉยคือแบบไม่รู้นะว่ามันภาพมันชื่อว่าแต่มันเขียนว่าอุลตร้าแมนเฉยๆทุกคนมาออกมาเลยอุ้ย นี่จะ นี่นะทุกคน อยู่ในปก มันเป็นอุลตร้าแมนเฉยๆทุกคนอันนี้เป็นอุลตร้าแมนอะไรผมยังไม่รู้นะเนี่ยผมว่าผมพูดตรงๆนะครับผมก็เคยดูภาคนี้แต่ผมคิดผมก็เคยดูภาคนี้ทุกคนแต่ว่าผมแบบไม่ค่อยชอบตัวเนื้อตอนที่แบบ อุลตร้าแมนเนี่ยแปลงร่างตัวตัวอะไรไม่ได้แต่ว่าผมเนี่ยชอบดีไซน์ สัตว์ประหลาดก็อุลตร้าแมนนะภาคนี้คือแบบโคตรเท่อะคือแบบเท่มากอะแต่ว่า ผมก็แอบผิดหวังนะตรงที่แบบมันตัวเล็กสไตล์ผมดูใน Netflix นะครับนะครับอาจจะเป็นภาคเดียวใน Netflix แต่ผมไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ ลิขสิทธิ์ถูกต้องเออมันเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ นะ นะบอกว่าจะมีอุลตร้าแมนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้แต่ว่ามันเป็นอุลตร้าแมนอะดูเป็นสัตว์ประหลาดเออสำเร็จน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดมั้ง แล้วก็แต่ว่าข้างหลังเนี่ยสัตว์ประหลาดแน่นอน เพราะว่าแบบมันตัดแปลงดีไซน์แบบไม่เพราะว่าแบบคือผมก็แบบคือแบบมันก็จะบ้าว่าแบบดีไซน์อุลตร้าแมนผมมองออกว่ามันเป็นตัวอะไรแต่ว่าแบบบางตัวแบบมองไม่ออกอะเออคือเพราะว่าแบบ ต้องแบบต้องเป็นแฟนอุลตร้าแมนจริงๆถึงจะมองออกอันนี้ผมมองไม่ออกนะว่าอุลตร้าแมนตัวอะไรแต่ว่ามันเป็นของอุลตร้าแมนอะ มาแกะกันเลยอุ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่คัตเตอร์นะทุกคน อันนี้แกะไม่ได้ เดี๋ยว เว้ยกลับไปทุกคนผมเอาคัตเตอร์มาตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่นี่ เอาต้องแกะค่อยๆนะทุกคน ไม่งั้นรู้สึกว่าจะเสียหายได้ แบบนั้นทุกคน โอ้โห คือปกข้างนี้คือแกะยากมาก โห เวลาแกะนี่น่าจะเยอะไฟไฟอยู่มั้งเนี่ย โอเค ได้ทุกคนแกะแกะก่อน แกะก่อนนะ โอเค เอาบอกต้องแกะแบบเด็ด ที่ผมที่จริงอะผมก็ต้องแบบที่จริงผมก็ชอบปกหาหนังสือนะเพราะว่าแบบมันแบบทิ้งมันแบบติดกะมันเป็นพลาสติกมันทิ้งยากด้วยแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะแบบแต่ว่าผมคิดว่าแบบใส่ก็ก็ดีนะเพราะว่ามันจะแบบทำให้หนังสือแบบ ปลอดภัยไงมันคือแบบหนังสือมันจะแบบมันเรียกว่าแบบผมก็ใส่มามันก็ดีนะเพราะว่าแบบ มันจะแบบทำให้หนังสือแบบ เออไม่ได้ว่าหนังสือมันอยู่ในสภาพดีๆอ่ะเออ จะแกะยากไปหน่อยนะเล่มเนี้ย อุลตร้าแมนแกะยากไปหน่อย เออโอเค ได้แล้ว เฮ้ยแต่ว่าปกสวยน่าดูนะเนี่ย ปกสวยมากๆย้ำนะครับคลิปนี้ไม่หา spoil อ่ะอันนี้จะเป็นอุลตร้าแมนเอทนะครับเออเป็นแบบของอุลตร้าแมนเอทน่าจะเป็นอุลตร้าแมนเอทนะครับอ่ะนี่อุลตร้าแมนเซเว่นแน่นอน นี่ตัวหูตายเดี๋ยวบอกเลยรู้เลยสึก ว่าแต่ไอตัวนี้มันคืออะไรวะอันนี้ผมดูนะว่าไอตัวนี้มันคือตัวอะไร มันอุลตร้าแมนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะปรับกล้องก่อนโอเค อันนี้คืออุลตร้าแมนอะไรผมไม่รู้นะเนี่ยอันนี้คือปกนะครับอันนี้เป็นกระดาษปกแข็งอันนี้ก็ตัดปกแข็งแบบนี้นะครับ อันนี้ปกเดี๋ยวจะครับโอ้โหปก นะครับถ้าเกิดเป็นปกต้องขอดีๆนะครับอ่านี่ครับอันนี้จะเป็นปกนะครับ ไม่มีอะไรมากข้างหลัง อ่าไปดูมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ของหน่วยอุลตร้าแมนมั้ง นะอันนี้จะเป็นอุลตร้าแมนเล่มเจ็ดนะครับเดี๋ยวติดอุลตร้าแมนแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นภาคอันนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นซื้อภาคอันนี้ อ่านเอาเอง ข้างหลังก็จะเป็นแบบปกเปล่าๆอืมเปิดไป แต่เล่มนี้เราหนังจริง แต่ว่าปกข้างล่างสวยนะเหมือนกับนิยายของเอ้ยกับนิยาย นี่ มีมีมีภาพสีด้วยแต่ว่ามันมีแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกเล่มมันแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่บาง เนี่ยเอามันมันไม่ได้มีไปหมดเลยนะครับมันมีแค่บางมันมีแค่บางหน้าอ่านี่ไงเห็นปะ นี่เนี่ยอ๋ออันนี้ผมรู้แล้วใน Netflix นะอ๋อไม่ภาคนี้นี่เองเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นะผมอยากดูกันปกติผมจะเก็บตั้งแต่ เอ็ม หนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมเก็บดูตั้งแต่ Netflix นะ ถือว่าใช้ได้อยู่เออเป็นมังเป็นมังเออเป็นภาพใน Netflix จริงๆด้วย อืมอยากเป็นภาพใน Netflix จริงด้วยนะครับ เออใช่ปะวะน่าจะใช่เออใช่แหละ อันนี้น่าเป็นสำหรับเรื่องของอุลตร้าแมนเบมย่ามั้ง อืมใช่อ่ะ อ่านใน Netflix ไม่อินเลยถ้าเป็นแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะอืมอ่านในมังงะอินฟ้าผมแนะนำคือแบบผมดูเออไม่คือผมแนะนำคือแบบผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมถึงชอบดูมังงะ Netflix ก็เพราะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกไงมันไม่ใช่แบบ สองจี มันคือผมไม่รู้นะว่ามันใช่ สองจี มันผมไม่รู้นะว่าแบบมันใช่ สามจี หรือว่า สองจี นะถือว่าแบบภาพมันไม่เหมือนสอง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 เอ้ยมันเป็นภาพแบบ ทู ดี หรือว่าสองหรือว่า ทู ดี หรือว่าสามหรือว่า ทรี ดี ไม่รู้นะ คือผมแบบผมคิดว่าแบบมันดูเหมือนกับ ทรี ดี มากกว่าในอุลตร้าแมน Netflix อะนี่เห็นไหมอ่านในมังงะดูแบบเข้าใจมากกว่าดูแบบภาพดูสวยกว่าเดี๋ยวพาก่อนภาพลิขสิทธิ์อีกอืมเออผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์แบบต่างๆจาก Netflix มากเลยอ่าจริงด้วยเป็นสัญลักษณ์ของอุลตร้าแมน ถือว่าภาคถือว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่แบบจบซีซั่นซีซั่นหนึ่งเลยปะน่าจะใช่นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ